ครับผมสวัสดีครับพ่อกำนันครับ
วันนี้ที่จะมาถ่ายทำเนี่ยฮะจีโฟกเลยครับ
มานั่งกันครับพ่อกำนันครับ พ่อกำนันอุ่นเรือนนะครับเนาะ
เรือนกุลดี
นามสกุลเนี่ยครับพ่อ
กุลดี
กุลดี อุ่นเรือนกุลดี เดี๋ยวผมเปิดหัวคลิปสักกำก่อนวันนี้เรามาเยือน สนามตีอัน นี้เป็นเรียกว่าอันสนามสันซ้ายครับอยู่ในเขต
เป็นสนาม
ตำบลสันทรายแหละแต่
ป่า ตาบึงแต่ของตำบลสันทรายเนี่ยตำบลเดียวกับไอ้ป่ากล้วยนี่แหละ
อ่าฮะ ครับตำบลสันซ้ายนะครับเนาะแต่มันชื่อสนามคือชื่อสนาม
โรงเรียนป่าตึง
โรงเรียนป่าตึง
เป็นโรงเรียนเก่าไง
อ๋อ
สนามป่าตึง
โอเคครับ
ป่าตึง
ชื่อสนามป่าตึงอำเภอตำบลสันซ้าย
อำเภอเมือง
โล 1 2 3
อำเภอเมือง
นันทนาการตำบลสันทราย
ครับ
โล1 2
งามอยู่ ป่าตึง โอเคสนามป่าตึง สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ ครับผมได้มาอยู่ที่สนามป่าตึง ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
โล 1 2 3
หลังจากที่ตะวานี่ผมได้ไปแอวสนามบ้านดูมาแล้วก็
โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ปะสมาชิก ของ บ้านดูแล้วก็อัน อำเภอพานไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ติดต่อประสานขอใจสนามอัน บ้านดูครับจัดกิจกรรม G4 Woodball 12 ราศีครับขอให้สนามบ้านดูเป็นหนึ่งใน12 สนามที่ G4 จะจัดเกมการแข่งขันในปี66นี้นะฮะ แล้วก็เฮาก็ได้2สนามติดกันเลยก็คือสนามอันบ้านดูแล้วก็สนามอำเภอพานครับก็จะเป็นแห่งหนึ่งสนามตีอันสมาชิกจากอำเภอพานที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนั้นอยากจะให้ G4 ไปจัดตัวนะ แล้วก็ก่อนหน้าที่เขาจะไปประสานงานได้บ้านดูกับอันอำเภอพานก็ผมได้ไปตีเมืองกลางครับก็ได้แห่งหนึ่งสนามที่เมืองกลาง ท่าน ประธานนั้น อนงก็อนุญาตให้ใจ สนามเมืองกลางแห่งหนึ่งสนามครับซึ่งวันนั้นผมยังไม่ได้บันทึกคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเตือ เอาไว้ถ้ามีโอกาสจะปาไปแนะนำครับ แต่ตอนนี้เรามาดูสนามแห่งหนึ่งสนามนี่ก่อนครับผมได้รับการแนะนำมาจากอาจารย์สามารถครับสวัสดีครับอาจารย์สามารถครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราต้องถามตีมาตีไปว่าสนามนี่ปกำนันครับเชิญนั่งอู้กันสักน้อยนะครับนี่
ครับได้ครับ
สนามนี่มีตีมาตีไปจะได้ฟังครับนี่อัน เอาปกำนั้นกันก่อนแล้วครับนะครับ
เพราะนั้นดีกว่าเพราะว่าท่านเป็นประธานสูงอายุตรงป่าตึงเนาะ
ครับ
ครับสนามนี่
แต่
เดิมๆมันก็เป็นสนามโรงเรียนแต่โรงเรียนมันบ่มีเด็กมาเรียนแล้ว
ครับ
แต่เป็นของศูนย์นันทนาการของเทศบาลตำบลสันทราย
ครับ
เปิ่นรับผิดชอบอยู่ สนามมันว่างอยู่
ครับ
เลยตั้งผู้สูงอายุ หมู่บ้านป่าตึงหมู่4ป่าคาหมู่
ครับ
8มานัดรวมตัวกันมาออกกำลังกายตีฟุตบอล
อืม ครับ
เมื่อ
ครับ
2563ก็จะเริ่มกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
สมาชิกก็สองหมู่บ้านนี่ก็มีประมาณ22-23 คนครับ
ติดเล่นๆกันลักๆนี่มีสองหมู่บ้าน
เล่นกันลักๆนะครับสองบ้าน
ปงสลีนะครับป
บ้านปงสลีนี่เพิ่งก็มีสนามอยู่แต่สนามเพิ่นบ่เรียบร้อย
งสลีครับ ครับ อ่า
เพิ่นก็เลยมาร่วมตัวที่นี่
ครับ
ที่สนามนี่ วันนี้ก็มาอยู่แต่ยังมาถึงเด้อ
ฮะ
เพราะว่าเพิ่นนัด วันมันผิด
<laughs> จำวันผิด
พอนัดไปวันที่21 เป็นวันอาทิตย์เพิ่นถือว่าวันที่23มันก็เลย
ครับ อืม
เวลาบ่ตรงกัน
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาอยู่โทรไปหาเพิ่นแล้ว
อ่า
จะได้มาร่วมแข่งขันกันที่นี่
ได้ครับเดี๋ยวคง
ซึ่งเป็นนัดแรกนะที่มาแข่งที่นี่เป็นนอกรอบนี้นะครับ
ครับ
นัดแรก แต่แข่งของเทศบาลตำบลสันทรายก็มีมาหลายรอบละ
ครับ
กีฬาของประจำปีของเทศบาลก็มาจัดกันที่นี่
ครับ
ก็มีการแข่งของกีฬาฟุตบอลอยู่
อืม
ก็ได้ร่วมกันไป ตลอดอะ
ครับ
ตั้งตอนนี้ไปจนถึง บอกว่าจะ ไปสิ้นสุดกันเมื่อใดจะเล่นกันไปเรื่อยๆอะ
ครับ
ตลอดทั้งปีเป็นปีๆไป
อืม ครับ
สนามที่เดือน ตั้งเทศบาลปุหลวงกมลจันทิมาเพิ่นก็นัด ปีนี้แข่งกันตั้งแต่กุมภามาจนถึงธันวา
ครับ
เว้นสนามกัน
อืม
สนามปากกล้วย เดือนกุมภา
ครับ
มีนาป่าตึง
ครับ
เมษาป่ากล้วย
อืม
พฤษภาป่าตึงก็จะเวียนกันไปข้ามเดือนกันไป
อืม ครับ
เป็นเดือนเดือนไป จะมา ศึกษากันที่นี่มารวมตัวกันที่นี่
ครับ
และสนามปะกุ้ยเป็นสนามปะกุ้ยเป็นสนามที่มาตรฐานละ
อืม
ป่าตึงนี่เป็นสนามสำรองอยู่
ครับ
แต่ก็เป็นสนามมาตรฐานนะครับ
อ่าได้มาตรฐานอยู่
ดูจากเกณฑ์เข้ามาตรฐานฮะ
ได้มาตรฐานอยู่แต่เขา
ครับ
มียาขึ้นอะไรตามนั่นตามอะไร
เล่น การเล่นสำรองอยู่
<laughs> ไม่ใช่ธรรมดาเพียงแต่ว่าบางคนยังไม่รู้จักสนามป่าตึงรู้จักแต่สนามป่ากล้วย
อืม ครับอืม
<laughs> วันนี้ท่านพ่อกำนันก็มาเปิดตัวให้ได้รู้จักกันว่า
อ่า
สนามเนี่ยออกทาง G-Folk เนี่ยนะให้จีโฟกช่วยประชาสัมพันธ์ให้เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับผม
ครับขอบคุณมากๆ
ครับผมแล้วตอนนี้ครับ อาจารย์สามารถก็เห็นได้ข่าวว่าเป็น ผู้สนับสนุนของสมาชิกแล้วก็สนามด้วยนะฮะ
ผมสนับสนุนทุกที่ครับ <laughs> ทุกที่ฮะ
ทุกที่เลยนะโอ้หลายที่มีที่ไหนบ้างครับที่สนับสนุนครับตอนนี้ครับ
เริ่มตั้งแต่ปากกล้วยมาแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็ไปต่างถิ่นแล้วก็โอเคแล้วก็สนับสนุนอยู่ครับมีอะไรเราก็ช่วยกันไปนะฮะ
ครับ ครับ เด็กหน่อยต้องสนับสนุน G-Folk บ้างนะครับเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้มีอุปกรณ์อะไรมาเป็นของรางวัลให้กับสมาชิกบ้างครับวันนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับ อันนี้คือเป็นรางวัลไม้
ครับ
ตีฟุตบอลนะครับ
ครับ
กับพร้อมกับลูก
ครับ
อันนี้จะมอบให้แก่ ผู้ที่ ชอบกีฬาชนิดนี้
ครับ
จะเป็นวัยรุ่นนะเพราะว่าวัยรุ่นนี่ยังไม่มีรายได้อะไรนะก็จะมอบ
นี่ นี่
ให้แต่ที่นี่ปะตึงมีอยู่หนึ่งคนนะก็คงจะมอบให้นะ
ครับ
แต่ชื่อผมจำไม่ได้แล้ววันนี้ก็มาลงสนามเนี่ยนะ
ครับ
เขาสนใจเพราะว่าจะมีเด็กหนุ่มคนเดียวที่เล่นอยู่ในปะตึงนี่นะฮะ
ครับ
นอกนั้นผู้สูงอายุทั้งนั้นนะมีเด็กหนุ่มเดียวอันนี้แหละคือจะมอบให้แก่ เด็กหนุ่ม
เป็นกำลังใจในการฝึกซ้อมด้วย
เป็นกำลังใจ ใช่ฮะ
เพราะว่าอนาคต กำลังสำคัญของ
อ่า
วัยรุ่นคนหนุ่มนี่ก็เป็นกำลังให้กับสวด้วยนะครับนะ
อ่า
นี่ครับ เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของสมาชิก และนะเดี๋ยวต้องรอทีมจากปงสลีอะไรนะปงสลีมาก่อน
ปงศรี
เดี๋ยววันนี้ผมมีเสื้อ2ตัวนะฮะเป็นเสื้อ G-Folk ให้ สมาชิกได้ทดลองเล่นเกม G-Folk ด้วยนะครับผม
ครับครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์สามารถนะครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศการเล่นกันสักน้อยนะตอนนี้ปกำนันก็ เตรียมตัวให้ ทีมจาก ปงสลีมาลงทะเบียนนะเดี๋ยวผมจะลงแข่งตัวนะวันนี้มาสนุกกับสมาชิกตัว แต่ว่านี่ไป บ้านดูนี่สวัสดีครับ
วันนี้มาช่วยป้าตึง
ครับนี่สมาชิกช่วยๆกันนะฮะ
ปะกล้วยมาช่วยป้าตึง
ครับ นี่เดี๋ยวถ้าเลิกบักคำนี่อาจจะแวะไปแอวปลากล้วยสักกำก่อนปิกบ้านนะฮะ
เอาหมายเลข2มาเลย
ครับนี่ครับปลากล้วยปลาตึงนะฮะ สนามปีสนามน่อง นี่ครับสมาชิกก็ เริ่มเล่นกันล้อกันไว้ก่อนนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อยู่ใน เสื้อตัวสีแดงนี่คุ้นๆฮะ สวัสดีครับ นี่ฮะเสื้อสีแดงนี่คุ้นๆนี่ <laughs> นี่ G-Folk นะฮะเป็นกิจกรรมบุฟเฟ่ลิ้นจีนะฮะ ใส่เสื้อตัวนี้นี่ฮู้ได้เลยครับว่าได้ผ่านการ ไปร่วมกิจกรรมตีปังปุลอกเฮาแล้วนะฮะ โอ้ นี่นะมั่งน่าจะเป็น วัยรุ่นคนหนุ่มตีอันมาซ้อมเล่นครับ นี่ฮะ นักกีฬา ในสนามนี่ สวัสดีครับ นี่ครับหลายคนนี่ก็มาปะกันหลายรอบ ปางผู้เลาะก็ไปมาแล้วนะครับ FC เลยนะฮะได้เหมาลิ้นจีมาหลายกิโลเลยนะครับเนาะ
4 กิโล
นี่ฮะมาดูแลสมาชิก ด้วยกันนะฮะไข่ตียังบ่าเคยเล่นเตือกะ มาพัฒนาฝีมือนะมาได้รับการแนะนำนะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะที่แนะนำนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ โอ้เนี่ยสนามถือว่าพื้นสนามนี่เหมาะสำหรับ เกม G-Folk เลยครับ สังเกตดูหญ้าพื้นเรียบนะฮะมีหญ้าแล้วก็ ความยาว ของสนามนี่ นี่ฮะ สู้กันม่วนอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปลงทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะลง ทำการแข่งขันตัวนะฮะ อันนี้เป็นกรรมการเลยครับบ่ได้ลงเล่นนะครับเนี่ย ลงแล้ว ครับ นี่ผมใส่เสื้อของลายปลายางมานะ สีฟ้าปลายางครับวันนี้ผมใส่มาโปรโมท เกม G-Folk ที่จะจัดปลายางรู้สึกว่าผมจะกำหนดไว้วันที่3นะแต่ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ ครับได้อยู่ครับสนามม้ออยู่ครับ ครับ แต่ความกว้างนี่ประมาณ อันนี้ประมาณ4เมตรได้อันนี้ประมาณ3เมตรปลายนะครับเนาะ ก็ได้อยู่ครับ ใจฝีมือน้อย โอเค สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อลายสีฟ้านี่ลายปลายางวันที่3เขาจะ ไปจัดตีปลายางครับเป็นการแข่งขัน G-Folk Woodball ตีปลายางก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดกัน ในคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับกิจกรรม G-Folk Woodball ตีปลายางวันที่3เดือนหน้านี่นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ